อรุณสวัสดิ์ เช้าพฤหัส 6:20 น.วันที่ 14 กันยา 2566 มันก็แค่วันวันหนึ่ง ที่ป๊าไม่มีรถ เรามาทำบททดสอบ การเดินทางไปโรงเรียนของลูก โดยที่ไม่มีความสะดวกสบาย มีเพียงแค่จักรยาน และป๊าเดินตามหลังเท่านั้น มันก็ได้ความรู้สึกอีกแบบนะลูก ว่าไหม ป๊าสัญญานะ ว่าจะมีรถคันใหม่ให้เร็วที่สุด และนั่งอย่างสบายที่สุดด้วยเช่นกัน ตั้งใจเรียนนะลูกนะ